ครับทุกคนครับ เช้านี้ก็อากาศดีนะครับเนาะ อากาศเย็นสบายครับทุกคน บรรยากาศดีครับ เบิ่งหมักแข้งครับ โอ้ แข้งกำลัง เป็นหน่วยครับ หน่วยดกอยู่ครับ บักแข้งกันนะครับ แข้ง อยู่นี่ครับ ปลูกไว้หลังบ้านนะครับเนาะ แข้งพอได้นั่นนะครับ หน่วยกำลังมีครับทุกคน หมัก นี่ก็ใหญ่แล้วครับ ขามเทศก็ เป็นหน่วยแล้วครับ หน่วยแดงๆครับทุกคนครับ หน่วยแดงๆนะครับเนาะ กำลังเป็นหน่วยครับ ขามเทศบักแข้งนะครับเนาะ พอได้ต่อยกินนะครับเนาะหน่วยกำลัง ครับ หน่วยกำลังสี แดงครับกำลังสีสุกนะครับเนาะ มีแต่ผลไม้ครับผลไม้ตามฤดูกาลนะครับเนาะ มะขามเทศเนี่ยเครื่อง นะครับดอกเต็มหน่วย ทุกคน ดอกเต็ม ผักกระถินก็มีครับทุกคน ผักกระถินก็อะไรกำลังสีงามครับกำลังสี ได้กินอีกแล้วครับ กินกับส้มตำนะครับเนาะพูดนะ เป็นหน่วยแล้วครับผักกระถินก็ได้ กำลังสีแก่ครับ เอามากินกับส้มตำนะครับเนาะ มีหน้าบ้านก็มีบักซีดานะครับ นั่งไปทางหน้าบ้านครับ ก็มีบักย่อมนะครับเนาะ บักย่อมหวานครับ โดกโดกครับทุกคนครับ บักย่อมก็ได้ กระดโดกขนาดเลยครับนะดู เป็นตัวอ่อนซ่อนมาครับทุกคนพูดนะ ป๊าดมึงดูบักย่อมไหม พูดนะ โดกกระโดกนะครับเนาะบักย่อมกระโดกโอ้ยมีแต่แนวโดกๆครับดู ตอนซ่อนนะครับเนาะบักย่อมไหม เบิ่งให้เบิ่งภาพ มันสะท้อนนะครับเนาะ บักย่อมตำครับต้นตำๆนะครับแต่วันด้วยโดกกระโดกครับทุกคนครับ พูดอ่ะ ป๊าดดูทุกคนครับพูด พูดอ่ะพูดอ่ะโอ้ยบักย่อมมันโดก ดกบ่ทุกคน ดกคัก อันนี้บักซีดาครับ ห่อไว้กำลังสิหน่วยใหญ่ครับทุกคน จะได้กินอีกแล้วครับ สีดากันเลย ห่อไว้อยู่กินเนี่ยครับ มันจะเป็นปลายๆนะครับบักซีดาหนานี่มันก็หนาหนาวเนาะไม่ค่อยเป็นนะครับ ห่อไว้ซั่นนะครับ แต่บักย่อมนี่ที่มันนกมีดกครับทุกคนครับ เช้านี้ก็พา เดินชม ข้างบ้านนะครับเนาะต้นไม้ปลูกไว้เป็น มีดอกออกผลเนาะครับเนาะ ครับ